ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ผม Aomtomza TV นะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม นี่ครับ เอ็น พี ซี ก็เยอะนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราเลยนะ ตรงนี้นะ อันนี้ผมไปเก็บมานะฮะไม่ต้องถาม ไปด้วยครับ ผมเก็บไว้อยู่บ้านครับ ไปดูในนั้นดีกว่าว่ามีอะไร ผมก็ได้ตกแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะ พอดีว่า ผมก็ได้เอารั้วนะ นี้ผมไปตีกระจกแตกเนาะ นี่ผมก็ขุดไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ไปใส่ใน บ้านนะ อันนี้มีอะไร มีมัน แครอท อืมแตงโมก็มี ไปครับกลับบ้าน โอเค เอามันกินนมดิ
ดูเดี๋ยวออมันมาแล้วนะ
ก็โทษด้วยนะครับที่จะก่อน คุยคนเดียว โอเคไปเลยไปเลยไปเลย กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านบ้าน อืม สวัสดีม้า โอ้ม้าเต็มเลย แปลกมาก ถ้าไม่ได้พูดก็ขอไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอไปด้วยนะฮะ อืม เอาไม้ออกก่อน อืม อืมมันมันมัน ปลูกมันเอาไว้ อืม
อะไรออม
หืม
ทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกินไปแล้ว
อืม เด็ก เดี๋ยวไปเอากระดูกด้วยดิ ไปเอากระดูกกระดูกกระดูก อ่านี่ไงที่ผมมา คันหนังมากเลย กระดูก กระดูกกระดูกกระดูก อืม โอเค ดูแล้ว ครับครับครับ ครับ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โทษด้วยนะครับพอดีว่า เอ้า นี่ไง ปูนปูน
สวัสดีเด็กๆ อยากไปกับรถไฟสีกันไหม กระโดดขึ้นมา
โอเคครับ
ไหนไหนมาดูดิ ปูเหรอจับปูดำเหรอมามา เห็นไหมปูดำใช่ไหมจับปูดำใช่ไหมโอ้จับปูดำใช่ไหม อืมจับปูดำ
อืม
ขยำปูนา
โอ้ยยากจริงๆเลย
สนุกจริงเอ่ยนะ
แหลกมาก
ตายมึงตายไหมออม
อืม อืม ไม่ตาย
น้ำตา
ไม่ตาย
น้ำเข้าบ้านหรือเปล่า
ไม่มี
มึงเดินเข้าไปในครัวหรือเปล่า
เดิน โอ้แตงโมเกิดแล้วเกิดอีกแล้ว อืม โอเค เราได้อะไรมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขอเก็บชูการ์เคนก่อน คลิปหน้าอยากจะไป ดี เอ็น เฮ้ยไม่ใช่ ไป เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก เนเธอร์ ใช่ใช่เนเธอร์ ก็ไม่ได้ยินเนาะ โทษด้วยนะครับที่มาถ่ายตอนหลังเนาะ อืม หมด ตรงนี้ต่อ อืม โอเคครับ เก็บสะสมไว้เยอะๆ เก็บไปให้อาหาร อาหารวัว มอมอโตแล้วเลย มากินแล้ว มากินแล้ว ใครยังไม่มีคู่ โอเค มีคู่หมด จะเหยียบเลย โอเค เดี๋ยวขอเก็บไข่มันก่อน เยอะจริงๆนะ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมคงไม่ได้ติดตามชมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับช่วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นการติดตามคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ผมมากครับ ผมได้เนมแท็กด้วยแหละ บ๊ายบาย